สวัสดีครับ ช่างเอกครับผมนะฮะทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับ วันนี้ก็ นะฮะเตรียมเดินทางไป ติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ อำเภอเดิมบางนางบวชนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี นะฮะทีมงานช่างก็ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ บรรทุกแผ่นมานะเพื่อที่จะนำเข้าไปติดตั้ง นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มาถึงในส่วนของนครสวรรค์ นะครับ มาถึงนครสวรรค์แล้ว ก็เตรียมที่จะ เอาแผ่นนะฮะเอาแผ่นเนี่ยที่บรรทุกมาเนี่ย นะครับ แบ่ง ให้กับเพื่อนช่างด้วยกันนะฮะเพื่อนช่างด้วยกันก็จะนำเข้าไปติดในส่วนของ ทางขานุนะฮะขานุกำแพงเพชร นะครับ ก็ได้สั่งอุปกรณ์แล้วก็แผ่นที่ร้านนะฮะเข้ามาติดตั้ง นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอช่างอยู่นะฮะสักครู่นะฮะน่าจะถึงนะฮะก็เป็นช่างระเบียบนะฮะติดตั้งอยู่โซนนั้น นะครับ วันนี้ก็เดินทางนะครับมากับช่างต้านะฮะตอนนี้ช่างต้าก็กำลัง ทำสมาธินะฮะ นะเฝ้าพระอินทร์อยู่ <laughs> นะครับ นะ ขึ้นรถห้านาทีขึ้นรถห้านาทีชาร์จแบตทันทีนะครับบอกเก็บเก็บแรงไว้นะเข้าหน้างาน นะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็ รอช่างระเบียบมานะฮะแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบ่งปันแผ่นให้กับเพื่อนช่างเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาไปติด ทางโซนนี้นะฮะโซนทางทางไปขานุเนี่ยนะครับ ก็เห็นบอกว่าน้ำดีอยู่นะครับก็จะไปติดเป็น อ่าสามแรงม้านะฮะแต่ว่าเป็นไฟ single phase นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมผลงานกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่ เดิมบางนางบวชนะฮะจังหวัดสุพรรณกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานที่จังหวัดสุพรรณครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของวัด สามจุ้นนะฮะวัดสามจุ้นจริงๆเราจะไป บ้านเดิมบางนางบวชนะฮะแต่ว่า พอดีทีมงานช่าง ได้ติดตั้งในส่วนของ บ่อของพี่วิเชียรนะฮะเป็นขนาดห้าแรงม้าเหมือนกัน นะครับเสร็จ เรียบร้อยนะฮะก็เลยให้เราได้ เข้ามาดูก่อนนะฮะ เราก็ต้องเลยเปลี่ยนเส้นทางมานะฮะเส้นทางมาตรง บ้านควายนะฮะตรงนี้เขาเรียกบ้านควายนะฮะ ตรงตรงหลังวัดสามจุ้นเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางนะครับใกล้จะถึง นะฮะก็ตรงนี้จะมีบึงนะบึงขนาดใหญ่ นะครับ อ่าอีกอีกอีกไกลไหมอีกไกลไหมอีก นะฮะอีกไม่ไกลแล้วนะฮะอีกไม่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 ถึงกิโลนะก็น่าจะ ใกล้ถึงนะครับ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
นะตรงนี้ก็จะอยู่ริมบึงนะฮะริมบึงขนาดใหญ่น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับตรงนี้ นะฮะบริเวณทางผ่านก็มีการ
เลี้ยวขวา
เลี้ยงปลานะฮะมีบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไหนเอ่ย
ขวานู่นพี่
เลี้ยวขวาข้างหน้า ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่พี่
ใช่ไหมเลี้ยวขวาอ่ะเลี้ยวขวาด้านหน้านี่นะครับ อ่าโอเค นะฮะน่าจะใกล้ถึงเต็มทีอยู่ใกล้บึงเลยนะครับตรงนี้
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ตรงนี้เขาเลี้ยงปลากันหลายบ้านมากนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะฮะเห็นรอยรอยที่เขาเผานี่คือป่าอ้อยนะครับ นะเดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจในส่วนของหน้างานนี้ลูกค้าทำเกษตรหรือว่าเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะถึงแล้วนะครับ ครับแล้วผมก็มาถึงในส่วนของหน้างานนะฮะที่ บ้านควายนะฮะเป็น เจ้าของชื่อพี่ไก่นะฮะเป็นเจ้าเจ้าของที่ให้เราเข้ามาติดตั้งนะฮะก็จะมีน้องชายแกของอ่าพี่วิเชียรนะฮะเป็นคนติดต่อนะฮะ ก็ ทีมงานได้เข้ามาติดตั้งนะฮะของพี่ไก่เองเนี่ยก็ทำในส่วนของ อ่าสวนผักด้วยนะฮะผักสวนครัวโหพริกนี่ นะฮะดูดูพริกออกนะฮะ เต็มเลยนะฮะเต็มเลย นะฮะแน่นๆเลยนะฮะก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะฮะที่นี่น้ำค่อนข้างจะตื้น นะครับเดิมของพี่ไก่ก็ทำในส่วนของ ไร่อ้อยด้วยนะครับแล้วก็กำลังจะเปลี่ยน นะฮะ ไป ทำนานะฮะ เนื่องจากว่าราคาอ้อยก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะไม่ค่อยแน่นอน นะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนไปทำนา นะฮะทีนี้ก็เลยใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะฮะก็อยากลดต้นทุนในการทำนาทำเกษตร นะครับก็เลย ให้ทีมงานของเราเข้ามาติดตั้งนะในในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ตรงนี้นะครับจะใช้แผงโมโนนะครับ half cell ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะจำนวน สิบหก แผ่นนะครับใช้ปั๊มขนาด ห้า แรงม้า สาม ใบพัดนะครับหย่อนไปทั้งหมด ห้า ท่อนนะแต่เราก็เอาท่อมาเผื่อ อ่าให้พี่ไก่ไว้ หก ท่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง นะครับ อ่ะนะครับตรงนี้ อ่ะสวัสดีครับพี่ไก่อ่าสวัสดีครับนะอ่ะพี่ไก่แนะนำที่นี่อยู่ที่ไหนยังไงบ้าง นะฮะเผื่อเขาอยากจะมาดูตัวอย่าง นะครับ
ที่อยู่หมู่หนึ่งดอนปู
บูหนึ่งดอนปู
หมู่ ดอนปลู
ดอนปรูอำเภอ
อำเภอศรีประจัน
ศรีประจันเหรออ๋อ
ศรีประจัน
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะก็เป็นบ่อของพี่ไก่เนาะ
จังหวัดสุพรรณ
ตรงนี้พี่ไก่อ่าคิดยังไงถึงติดโซลาร์เซลล์ครับ
เล่นน้ำทางทางค่ายบางระจันออกดี
อ๋อเห็นน้ำดีใช่ไหม
นาเราแปลงใหญ่
น้ำแปลงใหญ่นะฮะก็เลยอยากลดต้นทุนด้วยเนาะอ่าแล้วตรงนี้ปกติไฟฟ้าเข้าถึงไหม
เออ
แต่ก่อนใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
ใช้เครื่องปั่นค่าน้ำมันแพงไหมพี่
น้ำมันอะไรอะไรหมื่น
เหรอแต่ก่อนทำพวกไร่อ้อย ใช้ใช้น้ำเยอะอยู่
ทำข้าวด้วย
อ้อยด้วยข้าวด้วยนะครับบ่อนี้เจาะลึกไหมครับแถวนี้
สิบวา
สิบวาเองโอ้สิบวาเองนะฮะน้ำน้ำเป็นไงบ้างฮะติดตั้งแล้ว
น้ำออกดี
ออกดีนะ ดูแล้วน่าจะ work อยู่ เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับ นะฮะอ่าตรงนี้นะครับเป็น ปั๊มนะฮะเป็นยี่ห้อมิตซูแม็กนะฮะอ่ะกล่องยังอยู่นี่นะครับ นะเผื่อใครจะซื้อไปใช้นะฮะตัวนี้ปั๊มราคาไม่แพง นะฮะราคาไม่แพงก็ ราคาไม่เกิน สองหมื่น นะฮะแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะฮะอันนี้ก็รวมท่อที่หย่อนด้วยนะฮะก็ที่ลูกค้าไป สองหมื่น นะฮะรวมท่อรวมเชือกรวมสายไฟหมดแล้วนะ นะครับก็ตรงนี้เป็นขนาดสามใบพัด นะครับท่อออกขนาดสามนิ้วนะฮะปริมาณน้ำที่ออกนะครับอย่างที่เห็นนะฮะแน่นๆท่อเลยขณะนี้เนี่ยนะครับเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับน้ำที่ออกก็ นะฮะสังเกตดู ไม่มีโพรงเลยนะฮะออกแน่นๆท่อพุ่งเป็นลำเลย นะน้ำตรงนี้หย่อนไปห้าท่อนเนี่ยจะมีสนิมเล็กน้อยนะครับมีสนิมเล็กน้อยสังเกตว่าน้ำจะแดง นะครับ ก็สูบลงเหมืองลงร่องก่อนนะฮะก็จะดีกว่านะครับก่อนที่จะนำไปใช้รดผักนะแต่ว่าทำนาก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนค่าพารามิเตอร์กันนิดนึงนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างอ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับปั๊มทำงานนะฮะอยู่ที่ นะฮะกระแสอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ โอ้โหหมุนสวยๆนะฮะ สามพันสามร้อย รอบนะฮะทำงาน ห้าสิบห้า เฮิร์ตซ์ นะครับ อ่าโวลต์ขนาดต่อโหลดเนี่ยหกร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะตัวนี้ถือว่าแผงเนี่ยมาเต็มประสิทธิภาพนะครับสวยๆนะฮะไฟออกมาสี่ร้อยหกโวลต์นะฮะเวลาที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ อ่าไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะฮะบ่ายสองสามสิบแปดนาทีนะฮะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็ในตู้ของเราก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้านะครับ surge protection นะฮะแล้วก็ในส่วนของสะพานไฟหลังเต่าเพื่อสลับนะฮะการใช้งานเผื่อจะใช้ไดปั่นไฟหรือว่าไฟสามเฟสในเวลากลางคืนนะครับ นะฮะก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะฮะมี กรงครอบ นะฮะล็อกกุญแจอีกชั้นหนึ่งได้นะฮะแผ่นก็ นะฮะสวยๆเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์จับยึดแผ่นก็เป็นรางนะฮะที่ใช้ติดตั้งงานโซล่ามาตรฐานนะฮะระบบกราวลงเรียบร้อยนะครับ นะฮะ อย่างที่เห็นนะฮะน้ำสวยๆนะฮะบ่ายสองสามสิบแปดนาทีนะครับน้ำที่ออกมานี่แน่นๆท่อเลยสวยงามมากนะครับยังไงสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะฮะที่ทีมงาน Home Solar นะฮะหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส and Solar Cell นะฮะก็โทรสอบถามกันเข้ามานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็ติดต่อสอบถามมาที่ช่างเอกได้เลยนะฮะก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามทีมงานของเราอยู่ นะครับก็ ฝากติดตามนะฮะแล้วก็เราจะพยายามสร้างผลงานดีๆให้กับทุกๆท่านนะฮะได้ติดตามแล้วก็รับชมกันต่อไปนะครับ นะฮะขอบคุณนะฮะทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของเรานะครับขอบคุณมากครับผม
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let.